Home Port คือท่าเรือต้นทางนะครับ เป็นที่ที่เวลาเรือเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมาเริ่มต้นที่ประเทศเราเป็นท่าเรือต้นทางครับ ประเทศไทยตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ ที่มีเรือเข้ามาเนี่ยนะครับ เข้ามาในลักษณะของที่เราเรียกว่าท่าเรือแวะพัก หรือว่า Port of Call เข้ามาก็เป็นเวลาชั่วคราวนะครับ อยู่ไม่นาน พอนักท่องเที่ยวขึ้นบกแล้ว พอเสร็จการท่องเที่ยวก็กลับขึ้นเรือแล้วก็แล่นออกไป ในช่วงที่การเดินทางมาถึงแล้ว จะต้องมีการแวะพักเป็นจุดต้นทางและก็ปลายทาง เพราะฉะนั้นเมื่อท่าเรือเป็นท่าเรือ Home Port เนี่ยจะทำให้นักท่องเที่ยวต้องมาพักอยู่ที่ประเทศไทยก่อนที่จะออกเดินทางทางเรือ แล้วเมื่อกลับมาแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ หรืออาจจะเป็นท่าเรือปลายทางของอีกทางเลือกหนึ่งของอีกท่าเรือต้นทางหนึ่ง ในการที่เข้ามาแล้วก็มาใช้บริการที่นี่ในการที่จะกลับประเทศต่อไปครับ Home Port ก็จะเป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ ใช้คำว่าเรือ cruise ดีกว่านะครับ เรือ cruise เนี่ยก็จะมีหลายแบบหลายประเภท มีตั้งแต่ประเภทเล็กขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้โดยสารข้างในนะครับ ยอชเนี่ยก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ยอชเนี่ยเราจะใช้คำว่า marina ก็จะมาอยู่ที่ marina เหมือนอย่างที่เนี่ยนะครับ จะเป็น marina แห่งหนึ่ง มีการเป็นที่สำหรับจอดเรือยอชและเรือยอชเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรือประเภทเรือส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่เรือโดยสารเหมือนเรือ cruise ครับ Home Port ปัจจุบันนะครับในภูมิภาคอาเซียนของเราเนี่ยนะครับจะมีอยู่ที่เดียวเท่านั้นครับที่สิงคโปร์ สิ่งที่เราเหมาะสมมากกว่าก็ได้แก่เรื่องของพื้นที่ตำแหน่งที่ตั้งของเรานะครับ มันอยู่ในเส้นทางที่เข้ามาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปัจจุบันที่บอกว่ามีเรือเข้ามาแล้ว ก็จะเป็นลักษณะ Port of Call ก็เพราะว่ามันอยู่ในเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือเรามีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมาก ซึ่งจะทำให้เขาสามารถมาใช้เป็นต้นทางก็จะมีที่สำหรับท่องเที่ยวก่อนที่จะออกเรือไป การที่เป็น Home Port เนี่ยนะครับมันจะมีข้อที่แตกต่างอย่างมากเลยนะครับกับ Port of Call ก็คือว่าการเป็น Home Port เราจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมากกว่าการเป็น Port of Call เนี่ยถึงประมาณ 7 เท่าตัว ประชาชนแม้กระทั่งตัวประเทศชาติเองหรือทางจังหวัดเองเนี่ยนะครับก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ค่อนข้างมาก มันจะทำให้เกิดธุรกิจเกี่ยวเนื่อง อย่างตอนนี้นะครับจากการที่เรามาศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ หรือความพร้อมในการที่จะเป็น home port เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะต้องมีธุรกิจที่จะต้องมารองรับในการรับเรือ home port เนี่ยเกิดขึ้นอีกมากมาย ในขณะเดียวกันก็จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น การท่องเที่ยวไปยังแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างๆ ก็จะมีมากขึ้นตามลำดับด้วยนะครับ มันก็จะเสียโอกาสเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เพราะว่าระยะเวลาที่ทุกคนพยายามจะหาที่ท่องเที่ยว เพราะว่าติดจากโควิดแล้วไม่ได้เที่ยวมานานนะครับ นั่นเป็นประการที่ 1 ประการที่ 2 ก็คือว่าสถานการณ์ของการท่องเที่ยวทางเรือสำราญทางน้ำขนาดใหญ่หรือเรือครูซเนี่ยนะครับ มีอัตราที่เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดจนในภูมิภาคเราเนี่ยนะครับถ้าเราเป็น home port จะเป็นการส่งเสริมกับทางท่าเรือสิงคโปร์ ซึ่งจะทำให้ที่เราบอกว่ามีอยู่ที่เดียวในขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็ส่งเสริมเพิ่มกัน จะทำให้ทางเลือกแล้วก็เพิ่มจำนวนผู้ที่มาท่องเที่ยวในภูมิภาคเราเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ การสร้างอาคารผู้โดยสารนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากเลย เช่นเดียวกับการปรับปรุงท่าเทียบเรือ ได้มีการพัฒนาให้สามารถมีความสะดวกสบายแล้วก็เข้าได้ง่ายขึ้นในเรื่องความปลอดภัย การรับเรือเข้ามาจริง ๆ ในส่วนนี้ซึ่งเรายังไม่เคยทำนะครับ อันนี้ก็ต้องมีการหาประสบการณ์เข้ามาบริหารท่าเรือที่มีประสบการณ์ด้วย ได้เข้ามาดูแลมีการใช้ผลการศึกษาที่เคยทำมาในอดีต รวมทั้งในเรื่องของการใช้หลักการในการมาดึงดูดความสนใจของการที่สายเรือจะเข้ามาใช้บริการ home port มาเป็นตัวหลัก และเราก็พยายามจะให้มีการปรับปรุงในทุกๆด้าน เพื่อให้มีความพร้อมและก็นำไปใช้ในการตลาดการท่องเที่ยวจะไปดำเนินการในต่างประเทศให้กับเราต่อไปครับ ไม่เคยมี home port มาก่อน ความเข้าใจในเรื่องคำว่า home port ต่างกับ Port of Call อย่างไรเนี่ย อันนี้ยังเป็นที่ที่ยังไม่มีความเข้าใจที่ชัดเจน ซึ่งอันนี้แต่ถ้าทุกคนเมื่อได้รับความเข้าใจที่ชัดเจนแล้ว ก็จะเห็นด้วยอย่างยิ่งในการที่เราที่จะทำเป็น home port และจากการที่มา ร่วมประชุมกับทางจังหวัดนะครับ ก็จะทำให้เห็นได้ว่าทางจังหวัดตอนนี้ก็มีความเข้าใจ แล้วก็มีความต้องการในการที่จะ ทำท่าเรือ home port นี้มากยิ่งขึ้นนะครับ พูดถึงมุมมองของข้อเสนอแนะต่างๆนะครับในการที่มีความต้องการอยากจะให้ว่าเมื่อมีโฮมพอร์ตแล้วจะดำเนินการอย่างไรเช่นเดียวกับการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยเราได้เข้าไปดูในเรื่องของการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวนะครับเราไปดูที่ทั้งท่าเรือที่เป็นท่าเรือรัศดาแล้วก็วิสิตพันวาซึ่งอันนี้เนี่ยได้มีโครงการในการที่จังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินการอยู่แล้วก็คือในเรื่องของ Smart Pier นะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรื่องระบบข้อมูลต่างๆ องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็ยังมีความต้องการในเรื่องของเรือเข้ามาแล้วก็จะมีเรื่องของการกำจัดของเสียต่างๆพวกดูแลเรื่องขยะ ต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ทางองค์การปกครองท้องถิ่นก็อยากจะให้มีการคิดในเรื่องของการที่จะเพิ่มรายได้ให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่น ประเด็นเดียวที่อยากจะต้องมีให้มีการดำเนินการต่ออย่างแท้จริงก็คือเรื่องของการที่ตัวที่เป็นท่าเรือเนี่ยนะครับก็ต้องพยายามศึกษาความพร้อมในการที่จะปรับหรือการเร่งรัดในการที่จะทำให้เป็นโฮมพอร์ตได้อย่างแท้จริงแล้วก็หน่วยงานภาครัฐต่างๆเนี่ย ก็คือทางจังหวัดก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบในภาพรวมในการขับเคลื่อนการดำเนินการต่างๆให้บรรลุเป้าหมายซึ่งเป้าหมายนี้ก็เป็นการดำเนินการที่ต้องเป็นการดำเนินการตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติอยู่ด้วยครับ ใช้อุปกรณ์ทาง เทคโนโลยีใหม่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ wristband ในการที่จะติดตัวนักท่องเที่ยวในการที่จะสามารถดูได้อย่างชัดเจนว่าขณะนี้นักท่องเที่ยวได้ผ่านจุดไหนบ้างนะครับและนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในเรื่องของเสื้อชูชีพก็มีการติดตั้งระบบ สัญญาณทาง GPS นะครับซึ่งเมื่อได้รับอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุอะไรก็ตาม ก็จะสามารถตรวจติดตามตัวได้อย่างชัดเจนและง่ายสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ก็มาขอความชัดเจนในเรื่องของระยะเวลาในการที่จะดำเนินการเตรียมความพร้อมมันจะมีการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับไปใช้ในการตลาดที่การประชุมระหว่างประเทศนะครับแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปทำการตลาดให้กับเรา ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีความจำเป็นที่จะต้องทราบแผนงานที่แน่นอนเพราะว่าการทำการตลาดเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับก็จะเป็นการทำให้เรือเนี่ยสามารถเข้ามาจองแล้วก็เข้ามาเริ่มดำเนินการในการเข้ามาเป็นโฮมพอร์ตได้เลยซึ่งเราอยากจะให้ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นเดือนตุลาคมของปี 65 นี้นะครับ